ละฮะกราบสวัสดีทุกคน ทุกคนด้วยนะฮะ และในวันนี้ มีคนส่งของมาให้ผมครับนี่ นะฮะ มีคนส่งของมาให้ผม ที่คนส่งของเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับปืน นี่นะปืนผม ผมยังไม่มีรางติดอุปกรณ์อะไรสักอย่าง เลยนะฮะ อาจจะเป็นอุปกรณ์นี่ ผมมีอยู่อันนึง นี่ เป็นเลเซอร์ นี่นะ ให้ตายสิ มันเป็นอะไรเนี่ย มันคือ น่าจะเป็นอันนี้เหรอฮะ ไอ้ผ่านไถ หรือไม่ก็อันนี้ ให้ตายสิ คัตเตอร์ก็คม ไม่ค่อยคมเท่าไหร่เลย คัตเตอร์ไม่ค่อยคมเลยนะเปิดได้ละ มันคืออะไร เอาละ เดี๋ยวผมจะให้ดู มันคืออะไรครับ มีไขควงมาให้ด้วยเนาะ อ๋อ เป็นอันนี้ฮะ ไอ้ที่เขาไว้ใส่ นี่ฮะ ไม่ใช่ครับ มันคือ เนี่ยครับ ที่ตัวติดตรงเนี้ย นะฮะ เอาละ เรามาทำกันเลยนะฮะ นั่นแหละ บ่ต้องทำหื้ออ้ายได้เสียหายมาก ไปดูการ์ตูนในห้องไป เออ เดี๋ยวอ้ายไขนี่ก่อน ฮะ โทษทีนะฮะ น้องผมยุ่งไปหน่อย ทำต่อ นี่นะฮะ ปืนผม ติดสกอตเทปนิดหน่อยฮะ ใหม่นิดหน่อยแล้วครับ เหมือนกันเลยนะ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ รู้ละ มันใส่กันอย่างนี้ฮะ อ๋อ ผมถือโอกาสแกะอันนี้เลยแล้วกันนะฮะ ได้แล้ว เรียบร้อย ตำหนินิดหน่อย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย ทีนี้ทรงก็จะเป็น M16 แล้วฮะ ตำหนินิดหน่อย นี่คือตัวที่ไว้นี่ จากนี้ผมก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว นี่ ไม่ต้องติดขัดอะไรสักอย่าง แล้วก็มาใส่นี่เลย นี่ไขฮะ เฮ้ย ผมว่าผมไปเอาไขควงอันนี้ดีกว่า ไขควงของอันนี้ไม่ดีนะ ผมเปลี่ยนหัวได้ มาต่อฮะ อันนี้น่าจะได้นะ โอ้ มดเต็มแล้ว นี่น่าจะได้แล้วนะฮะ นี่นะฮะ แปะสกอตเทปนิดหน่อยนะฮะ นี่ ตรงนี้นะฮะ เมื่อก่อนที่มันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมฮะ แต่ผมเอาออก เพราะว่าผมอยากให้มันดีมากกว่านี้นะฮะ ผมจะลองเอาติดไว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ทุกคนคิดว่ายังไงฮะ ไม่ดีกว่าฮะ นี่แหละ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละฮะ รีวิว อะไรนะ Red Dot Red Dot ของ M4 นะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย